สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดู ว่าน้องโอเลี้ยงครับทานอาหารอะไรนะครับผมสำหรับโอเลี้ยงก็จะกินอาหารบาร์ฟนะครับ อันนี้จะเป็น โครงไก่นะครับ โครงไก่บดละเอียดนะครับ โครงไก่บดละเอียด อันนี้ก็จะเป็น ตับ บด9 ขีดแล้วนะฮะ เสร็จก็จะมี ไข่ลวกนะครับ อันนี้ไข่ลวก วันนี้ให้ไป2 ฟองเลย ไข่ลวก2 ฟอง แล้วก็ เปลือกไข่ดิบนะครับ เปลือกไข่ดิบเราลวกแบบให้มัน ได้เปลือกไข่ด้วยนะฮะสำหรับเปลือกไข่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ค่อยให้น้องได้ หมดนิดนึง <coughs> ท็อปปิ้งก็จะมี น้ำมันปลาแซลมอนนะครับ ปลาแซลมอนใส่ไป1 ฝาโรยไป แล้วก็มีผง พวกขมิ้นชันอะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะรวมในนี้อยู่ในนี้ผมก็จำไม่ได้ ใส่ไปประมาณ นี่ครับปลายช้อน จะได้รักษา อาการคันนะครับพวกอาการคันผิวหนังให้ขนสวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผักหมดนะครับ วันนี้ให้กินประมาณ1 กิโลพอนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไปไหนเลยนะฮะ โอเคอาหารเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ คอย นับ1 2 3อ่ะกินได้ หมดไหมลูกพี่ หมดไหม น่าจะอิ่มแล้วนะครับ ได้ยินเสียงหวอนะครับโอเลี้ยง ได้ยินเสียงหวอเมื่อไหร่ก็จะ ต้องเดินออกไปดูทุกครั้งนะครับ โอเค น่าจะอิ่มแล้วแหละ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมฝาก กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ